สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเอย่านะคะจะมาทำลิปเรื่องไดโนเสาร์หลายล้านปีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูเอย่าทำทำจ้างสลาเฮนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเปิดหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาอ่านไดโนเสาร์ว่ามันมีมันมีกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้มันเป็นขอบสีแดงเป็นเป็นกินเนื้อค่ะ อันนี้เป็นขอบสีแดง เป็นแบบกินเนื้อ แล้วอันนี้เป็นขอบสีเหลืองแบบกินกินอาหารที่เป็นที่เป็นอาหารกินพืชนะคะ เป็นอาหารกินกินพืชแบบแบบขอบสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไดโนเสาร์กันเลยค่ะ ตอนตอนนี้นะคะ เราเรามาถึงหน้าแรกแล้วนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเป็นสัตว์กินเนื้อนะคะ นั่นตัวนี้นะคะเป็นเป็นใจลายดุมากเลยนะคะ ฟันฟันเขาจะแหลมแต่ว่าฟันเขาจะเล็กๆค่ะ
ตัวนี้ชื่ออัลโลซอรัสนะคะ
ตรง ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็น
กินเนื้อเป็นอาหาร
ใช่ค่ะลักษณะเขาจะจะหางยาวมากแต่ว่าหางยาวนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ คล้ายๆ T-Rex เลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าสีของเขาจะไม่เหมือน
มันจะ
T-Rex นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปตัวต่อไปเป็นวิ่งเร็วมากเลยนะคะ
มาลูก
เพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์กรรมพันธุ์ของเขาค่ะ
ตัวนี้กินเนื้อใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ตัวนี้กินเนื้อแต่ว่าแต่ว่าเขาจะไม่ดุร้ายค่ะ
อืม
เขาจะใจดี
คอมซอกนาทัสนะคะ
ค่ะ
ไดโนเสาร์กินเนื้อค่อนข้างที่จะดุนะลูกนะ ค่อนข้างที่จะดุมาก เพราะว่าเขากินเนื้อเป็นอาหารไง เขาต้องแย่งชิงอาหารกันกับกับไดโนเสาร์ตัวอื่นใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ชื่อดิโพโดคัสนะคะ ใจดีมาก กินพืชเป็นอาหาร ตัวนี้จะเดินช้ามาก เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาจะใหญ่มาก เอ่อ น้ำหนักตัวเขาจะเยอะมาก แล้วก็มีความใหญ่ แล้วก็ความยาวกว่าไดโนเสาร์ทุกตัวเลยนะคะ คอเขาจะยาวมากๆ ยาวกว่าคอยีราฟอีกนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูคอยาว
ค่ะ
น้ำหนักตัวใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าช้าง เอ่อ หลายสิบตัวเลย น้ำหนักของเขานะคะ แล้วก็หางยาวใหญ่มาก เดินช้าต้วมเตี้ยมมาก แต่ว่าใจดีสุดๆเลย ตัวต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่กินคนค่ะ
ใช่ เขากินพืชเป็นอาหารนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
กินใบไม้ใบหญ้า อ่า ตัวต่อไปค่ะพี่ย่า
ตัวต่อไปเขาจะเป็นปีกใหญ่มากเลยนะคะ
Quetzalcoatlus นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
Quetzalcoatlus
แต่ว่าแหลม แหลมมาก
ปากเขาจะแหลมคมแล้วก็แข็งมาก ปีกเขาจะกว้างใหญ่สามารถบินได้ไกล
โอ๊ยเจ็บมากเลยค่ะ
เพราะว่าปีกเขาใหญ่แล้วก็กว้างมาก
ใช่ค่ะ
มีความแข็งแรงมาก
แต่ว่าเพื่อนๆห้ามไปเอาเอานิ้วไปไปแตะปากนะคะ เพราะว่าปากเขาจะแหลมมากเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนนิ้วนิ้วเลือดออกนะคะ
ค่ะ เขาชอบกินปลาเป็นอาหารใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
บริเวณหัวของเขากะโหลกหัวของเขาก็จะมีหนอกยาวออกมานะคะ ไว้คอยป้องกันศัตรูได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ
หน้าต่อไปนะคะ ก็เป็นก็เป็นตัวดุร้ายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะกินเขาจะกินเนื้อเป็นอาหาร
ใช่ค่ะ สไปโนซอรัสนะ
มีหนามแหลมเยอะมากเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะ ชื่อ สไตราโคซอรัส นะคะ
ค่ะ
กินพืชเป็นอาหารใช่ไหมคะ
ตรง ตรงขอบตาเขานะคะจะเป็นแบบแข็งๆแบบก้อนหินนะคะเพื่อจะได้เอาเอาบังแสงตานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มี มีหนอกแหลมคมเหมือนเจ้าแรดเลยนะคะ เหมือนตัวแรดเลย
ใช่ค่ะ
และปากของเขาจะงุ้มเหมือนนกแก้ว งุ้มลงแล้วก็งุ้มขึ้นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่แผงคอของเขาจะมีหนามแหลมคมเอาไว้ต่อสู้กับศัตรูได้นะคะ ผิวหนังจะหยาบกร้านเหมือนผิวช้างแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
แล้วก็หางจะยาวแหลมคม แล้วก็บนหลังของเขาจะมีเหมือนหนามแหลมคมเลยนะคะ เป็นกระดูกสันหลังตรงกระดูกสันหลังของเขาดูนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
ไว้ป้องกันศัตรูได้นะคะ
ใช่ค่ะ